ที่ได้เหรียญทองแรกของตัวเองในซีเกมส์ครั้งนี้จากวิ่ง 200 เมตร นะครับ หลังจากที่ในรอบคัดเลือกที่ทำลายสถิติไปแล้วนะครับ
ครับ รอบเรื่องนั้นทำสถิติ
นี่
20.41 นี้ก็ทำลายสถิติของเหรียญชัยศรีวงศ์ที่ทำไว้ที่บรูไน 20.69 ครับ
ครับ
Ô trạch số 7 số đeo băng.
เป้าหมายนี่ 200 เมตร ผลัด4คูณ100 เมตร แล้วก็ 100 เมตรวันนี้นะครับวันนี้เราจะได้ทราบ ว่าจะทำลายสถิติครบทั้ง 3 ประเภทหรือเปล่า นะครับ เราย้อนกลับไปดู วิ่ง 200 เมตรนะครับ ด้วย ช่วงที่ยาวรูปร่างใหญ่นะครับค่อยๆรวบมาจนถึงทางตรง นะครับทางตรงนี่เรียกว่าแซงฉีกกระดาษไปเลยนะครับ สำหรับภูริพลแซงนักวิ่งเวียดนามครับเวียดนามที่แรงขึ้นมาเป็นที่2เวียดนามคือ กันงอกเงียนะครับ มาชนะนักวิ่งไทยคนหนึ่งคือชยุทธนะครับ
ครับ
ชยุทธนั้นจากเกือบจะได้เหรียญเงินนะครับ
ชยุทธคงประสิทธิ์นะครับ ก็มาโดนแซงในช่วงท้ายครับแต่ว่าเข้า100 เมตรสุดท้ายนี่ภูริพลบุญสอน แรงมากครับ แซงแล้วก็เข้าเส้นชัยได้เป็นคนแรก
นั่นเป็นวันที่ได้เหรียญทองและทำลายสถิติ ด้วยเวลา 20.37 วินาที
ซึ่งสถิติของภูริพลบุญสอนในปีนี้นะครับว่ากันว่าเป็นอันดับที่ 32 ของโลกในปี 2022 และเป็นอันดับที่ 2 ของเอเชีย
ครับ
เป็นรองโชตะอิซิกะจากญี่ปุ่นซึ่งทำไว้ 20.34
แต่ว่าด้วย อายุ 16 ปีกับ 4 เดือนนี่ มีโอกาสพัฒนาเยอะเลยนะครับพัฒนาอีกมากกว่าจะถึงเอเชียนเกมหรือว่าเรามองไปถึงโอลิมปิกเลย ถ้าเป็น วิ่งระยะสั้นนี่ แล้วได้แข่งโอลิมปิกนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ สำหรับภูริพลบุญสอนนี่ เกิด 13 มกราคม 2549 นะครับ ก็ โด่งดังจากกีฬาแห่งชาติที่ศรีสะเกษในครั้งล่าสุดนี่เองนะครับ
ครับ
เรียกว่าทำลายสถิติเป็นว่าเล่น
คือถ้าว่ากันถึงเวลาของภูริพลที่ทำ 20.37 เนี่ย เกณฑ์ในการเข้าแข่งขันโอลิมปิกสำหรับการวิ่ง 200 เมตรนั้นอยู่ที่ 20.24 นะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะยังมีโอกาสครับ
ก็ ดูเมื่อสักครู่เราดูแบบละเอียดชัดๆอีกครั้งหนึ่งก็ยังเร่งได้อีกนะครับ
ครับ
ในช่วง 20-30 เมตรสุดท้ายยังเร่งได้อีก คืออายุยังไม่เต็ม 17 นี่ร่างกายหรือว่า ฝีเท้ายังพัฒนาได้เยอะครับร่างกายนี่ก็ต้อง